ผู้ชายคนนี้กำลังจะตายครับ มาดูนาทีชีวิตของผู้ชายคนนี้กัน จากในคลิปเราจะเห็นว่าเขาก็ทำงานของเขาอยู่ปกตินะครับ ดูเหมือนไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้น แต่สิ่งที่จะทำให้เขาจำไปจนไม่มีวันลืมเนี่ยคือสิ่งที่อยู่ในปากของเขา หมากฝรั่งครับ จู่ๆหมากฝรั่งเนี่ยก็เข้าไปติดคอของเขา และที่โชคร้ายก็คือเพื่อนร่วมงานของเขายังมาไม่ถึงร้านครับ เขาพยายามโบกมือให้คนจากด้านนอกร้านช่วย แต่ก็ไม่เป็นผลครับ เพราะว่าเขาไม่สามารถเปล่งเสียงออกมาได้ ผู้ชายคนนี้ก็เลยต้องหาวิธีเอาเจ้าหมากฝรั่งเนี่ยออกมาด้วยตัวเอง เพราะว่าถ้าทำไม่ได้เนี่ยนั่นหมายถึงชีวิตของเขาเลยครับ แต่โชคยังดีที่ผู้ชายคนนี้เคยเรียนวิธีการหัตถการไฮมลิกมาตั้งแต่สมัยเขายังเด็กครับ โดยการนำร่างกายตัวเองบริเวณกระบังลมกระแทกกับสันเก้าอี้ครับ วิธีการนี้เนี่ยจะสร้างแรงดันและดันวัตถุที่อยู่ในหลอดลมเนี่ยออกมาได้ครับ ในที่สุดเจ้าหมากฝรั่งตัวร้ายก็ออกมานะครับ และก็ทำให้ผู้ชายคนนี้เนี่ยรอดชีวิตครับ